สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับ Toyota Corolla altis ตัวที่ก่อนจะปรับโฉมเป็นตัวใหญ่ๆนะครับ เป็นปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับ แรงๆ แน่นๆเลยนะครับ ช่วงล่างทำมาแล้วนะครับ เขาบอกว่าซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ขับอย่างเดียว เอกสารพร้อมโอนนะครับ ภาษีเต็มไม่ขาด กระจกไฟฟ้าปรับได้ทั้งสองด้านนะครับ เกียร์ดีเครื่องดีนะครับ เจ้าของยืนยันซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นระบบเสาอากาศไฟฟ้านะครับ มันจะมีอยู่ด้านหลังนะครับ มันจะขึ้นนะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ เรามาชมกันเลยนะครับ รอบคันก่อนนะครับ ด้านนอกจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็โดยรวมจากสายตาที่ดูนะครับ ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ครับ ถ้าใครสนใจนะครับ รถอยู่กระทรวงสาธารณสุขนนทบุรีนะครับ ถ้าใครชอบก็โทรเจรจานัดดูรถเลยนะครับ ตัวนี้ก็มาดูนะครับว่ามันจะสมบูรณ์ได้ขนาดไหนนะครับ แต่สุดท้ายแล้วถ้าเราจะซื้อรถก็ต้องไปดูทดลองขับแล้วก็เจรจานะครับ ถึงจะได้ประสิทธิภาพที่สุดนะครับสำหรับคนที่กำลังมองอยู่ก็ถ้าชอบก็โทร ถ้ายังไม่ชอบยังไม่ถูกใจเก็บเงินไว้ก่อนนะครับ ช่วงนี้รถมีใหม่ๆออกมาเยอะ ก็เขากำลังปล่อยขายกันออกมานะครับ สาเหตุของการขายก็มีหลายอย่างครับ อยากเปลี่ยนใหม่บ้าง อยากใช้เงินบ้าง เบื่อแล้วบ้าง ความต้องการกับความอยากของคนเราไม่เท่ากันครับ บางคนก็บอกโอ้ใช้ไปก่อนใช้จนพังไปเลย ไม่ได้ บางคนก็เปลี่ยนและขออย่างอื่นบ้าง ลองอย่างอื่นบ้าง ดูไปนะครับสำหรับคันนี้ก็ท้ายสมบูรณ์นะครับ มุมซ้ายขวาเดิมๆ เป็นถังแก๊สแคปซูลนะครับ ก็ยังสามารถใส่ของได้อยู่นะครับ ข้างหลัง ฝากระโปรงเดิมหรือเปล่านะ มองไม่เห็น มาดูภายในนะครับ เป็นเบาะแบบกำมะหยี่นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ มีแอร์แบ็กตัวนี้ยังเป็นวิทยุอยู่นะครับ ถ้าใครจะเปลี่ยนก็ไปหาเปลี่ยนนะครับ ก็เป็นเบาะกำมะหยี่สภาพเดิมๆนะครับ ราคาแบบนี้ทุกท่านก็ต้องตัดสินใจนะครับ แต่ถามว่าเอาไปใช้งานได้ไหม คุ้มค่าอยู่แล้วครับผม เพราะว่ามันไม่ต้องผ่อน แล้วได้รถสภาพที่ใช้งานได้เลย อ่า มีที่นั่งเบาะหลังก็มีที่พักแขนนะครับ ก็ดูหรูหราขึ้นมาหน่อย ใครไม่ชอบเบาะกำมะหยี่ก็ค่อยไปปรับเปลี่ยนเอานะครับ ค่อยว่ากัน เอารถไปใช้งานก่อนนะครับ ผมเน้นหารถที่ตอบสนองต่อความต้องการของสมาชิกที่อยากได้รถที่ประหยัดแล้วก็คุ้มค่านะครับ เพราะว่ารถที่ราคาใหม่ๆแพงๆ หาที่ไหนก็ได้ครับ ไม่ต้องมาดูในนี้ มีเยอะมากเลย เดินไปเต็นท์ไหนก็มีนะครับ อ่า มาดูเครื่องยนต์นะครับ เปิดมานี่โอ้โห สะอาดสวยงาม ครับ ถ้าชอบก็โทรหาเจ้าของนะครับ ถ้ายังไม่ชอบก็รอก่อน ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดเข้ามาชมและกดติดตาม อย่างไรก็ตามนะครับ ผมก็เป็นคนนำเสนอข้อมูลนะครับ ที่เหลือพี่น้องตัดสินใจได้เลย ขอให้ทุกท่านได้รถที่เหมาะสมไปใช้งานนะครับ สวัสดีครับ